จะมาเที่ยวช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยจะมีทุเรียนออก แล้วก็มีเงาะมีมังคุด
ค่ะ
เงาะมังคุดกินฟรี
โอ้โฮ
ครับเขากินฟรีเลยนะแต่จะแบ่งแบ่งกันกินเพราะว่าลูกค้ามาเยอะเขาก็จะแบ่งกันกินคนละพวงสองพวง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปไหนกันคะ
สนาม อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนดอนนุ่น
ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะขับไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ช่วงนี้ช่วงปิดเทอมก็เลยพาน้องๆนะคะ มาเที่ยวนิดนึง มาพักผ่อนนะคะ ค่ำไหนนอนนั่นนะ
ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khanittha and family ครับ
ตรงไหน
แต่ดูคุณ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 บ้างนะคุณบ้าง ตอนนี้เขาบอกว่าช่องอ่าพี่น้องตรงนอ and Family เรา
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนดอนนุ่น
หายไป เราเลยต้องมาปรับเปลี่ยนนิดนึงครับ รายการค่ำไหนนอนนั่นก็เลยต้องย้ายมาที่
ขับต่อไปบนดอนนุ่นอีกสี่กิโลเมตร
ห้อง มาที่ช่องนี้ Khanittha and Family ครับวันนี้เราได้สมาชิกมาครบแล้วครับวันนี้
ครบครับ ยังมีพี่เนยเหมือนเดิม น้องใบน้ำ น้องต้นน้ำนะคะ อ่า เราไปดูด้านนู้นไหมมันมีภูเขาด้วยนะ
เอาอย่างนี้อ่าเอาที่บอกโจทย์แคบๆมันหน่อยตอนเนี้ยเราจะไปฝั่งตะวันออก
อืม
แน่ๆแล้วว่าไม่ระยองก็จันทร์ที่จะพักนะครับ แต่ลำสถานที่อะว่าที่ไหน
อืม
รู้กันว่าเราข้ามตรงจุดไหนและจะพักจุดนั้น
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวเราถ่ายเรื่อยๆครับว่าเราผ่านไปบ้าง
ครับผม อ่านะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงไหนกันแล้วคะเนี่ย วัง วังจันทร์ใช่ไหม วังจันทร์ วังจันทร์ นี่ก็รถติดแยกไฟแดงอยู่นะคะ โห ถนนโล่งมาก
ตอนนี้เวลาอัปเดต
ข้างหน้าก็จะเป็นเนิน
ห้าโมงที่ยี่สิบเจ็ดนาที
ห้าโมงยี่สิบเจ็ดนาที ห้าโมงเย็นนะคะ
ยังไม่รู้เลยครับไปไหนกันครับ
อืม พี่ต้นน้ำหลับไปแล้ว น้องไปน้ำกับพี่เนยก็ยังไม่ยังไม่หลับนะ ไปเรื่อยๆค่ะ ยังไม่รู้จะไปไหนเลย พักที่ไหนก็ยังไม่ยังไม่ได้หาเลยนะคะ ค่ำไหนนอนนั่นเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวเราก็ค่อยๆถ่ายให้ดูเป็นช่วงๆไปนะคะ วังจันทร์นี่ก็จะจันทบุรีเนาะ มาถึงจันทบุรี โอเค เดี๋ยวมาตามดูกันตอนต่อไปค่ะ
ครับค่ำไหนนอนนั่นไปที่พักครับวันนี้ครับ ที่ซันชายรีสอร์ทระยอง เลยแหลมน้ำอินมานิดนึงครับจะเข้าจันทร์ไม่ถึงค่ำจริงๆก็เจอก็เข้าเลยครับบรรยากาศครับก็โดยรวมก็โอเคครับห้อง ที่พัก
ชีวิตเราง่ายๆค่ำไหนนอนนั่น
น่าอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
สวยเลย
มองนุ่มนุ่มนุ่มต้นไม้นั่นนะ เสียงนกร้องปลุกในยามเช้า
โอเคเดี๋ยวเรากลับไป ไปกินข้าวกัน เราที่พักแล้ว
ค่ะ
หลับฝันดี
ไปร้านข้าว
คืนนี้คืนนะค่ำไหนนอนนั่น
ข้าวเย็นครับ
ชีวิตไม่เศร้าแค่มีดาวและดวงจันทร์
บายเด็ก
แค่มีฝันเล็กน้อยในคำ
รีวิวให้หน่อยครับ <laughs> ได้ได้ได้รีวิว
อ่าครับ ครับ
เป็น creator ใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ต้องมากมาย
วันนี้ครับ เมื่อคืนเนี่ยเราพักที่นี่ครับซันชายรีสอร์ทครับ
การรีสอร์ทบ้านบางว่า
ครับ อ่าบอกครับตรงตรงนี้เราสถานที่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ ตรงนี้ตรงนี้
เจ็ดสิบเจ็ดทับเก้าหมู่สองตำบลบางหว้าอำเภอแกลงจังหวัดระยองใกล้กับวัดบางหว้าหลวงปู่คำ
แล้วเส้นเรียกเรียกเส้นอะไรครับ
สุนทรภู่แหลมแม่พิมพ์
เส้นนี้นะครับ
ใช่ครับเรียบชายฝั่งทะเล
อ่า อ่า ถ้าเราไปทางไปไปทางซ้ายเนี่ยจะไปทางแถบหาดหาดแหลมแม่พิมพ์
ๆอืม
ฝั่งขวาเราไป
จันทบุรี
จันทบุรี ครับซันชายรีสอร์ทครับราคาสบายกระเป๋าครับ สำหรับคนงบน้อยนะไปพักทะเลก็เป็นพันเลย
ถูกต้องครับ
ใช่ครับงบน้อยเราอยากอยากมาเที่ยวครับ มาพักแบบนี้นะครับ
ห้องพักก็โอเคค่ะ สะอาดดี
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านกันดีกว่า
ดูหน้าบ้านกันแล้วเราถ่ายข้างหน้าแล้วให้ดูครับ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราต้องออกจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศ
บรรยากาศให้ครับ
ด้านหน้าบ้านให้ดูนะคะ
ถ้าจะมาเที่ยวช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยจะมีทุเรียนออก แล้วก็มีเงาะมีมังคุดเงาะมังคุดกินฟรี
ค่ะ โอ้โฮ
ครับให้กินฟรีเลยนะแต่ก็แบ่งกันกินเพราะว่าลูกค้ามาเยอะเขาก็จะแบ่งกันคนละพวงสองพวงแต่ทุเรียนขายครับเพราะทุเรียนทำยากมาก
ค่ะ ค่าเรียน <chuckles> ใช่ ๆ ๆ
ใช่ครับเนี่ย
เนี่ย ชาวบ้านนะครับเนี่ยวิถีชาวบ้าน
ดีเลยนะคะ ได้ ได้แบบ ไม่ได้มาลอง แต่ตอนนี้ยังไม่มี
ใช่ใช่
เอ่อ อะไรนะคะวันนี้
ยังไม่มีครับ
ช่วงนี้ช่วงหน้าฝน
ตอนนี้ยังไม่ถึงหน้ามันใกล้ๆ
เดี๋ยว
อะฮะ
มันใกล้แล้วตอนนี้เดือนเดือนตุลาแล้วพฤศจิกาธันวาธันวาก็จะเริ่มออกดอกเพราะตรงนี้เราไม่ได้ทำสาร
ค่ะ จ้ะ
เราไม่ได้ทำสาร
เอางี้ เดี๋ยวเรากลับมาอีกรอบหนึ่งเอางี้ดีกว่า
เนาะ นะ มากิน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะผัดอย่างนั้นน่ะพอเรามันเอาไม่เห็นภาพไง
<chuckles> เงาะ มีอะไรบ้างนะ มีทุเรียน
ทุเรียนมีเงาะมีมังคุด
เงาะ มังคุด
ครับ
อืม
แต่พวกลองกองนี่ยังไม่โตกำลังปลูกอยู่พวกไอ้เนี่ย
จ้ะ
ใช้หลายหลายปีอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ปีมะม่วงมะม่วงก็กินฟรีมีมะม่วงใหญ่มะม่วงฟอร์จูนมะม่วงช้าง
อะฮะ
อันนี้ก็ลูกค้ามาก็ อยากกินก็กินฟรีได้
อ่
ค่ะ
มีมีมะละกอมีอะไรตรงนี้ก็มี
า
จ้ะ
มีส้มมีเตามี คุกคึกไม่ให้ปลาลงปลาร้าใครอยากตามกินกินฟรีเลย
โอ
โอ้โฮ
ที่นี่ให้
้
<chuckles>
ให้เลยเนี่ย
ครับ
เนาะดี
ต้องมาครับ
ๆ ๆ เดี๋ยวต้องกลับมาอีกรอบหนึ่งใช่ค่ะ
ต้องกลับมาครับ
เนี่ยใครอยากกิน
โอเค
โอเค
ก็ ตรงนู้นก็มีเป็น ที่แบบว่าเราเหมารีสอร์ทเราก็มีเครื่องเสียงให้ฟรีตรงนู้นน่ะ
อือฮึ
ตรงนู้นน่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เก็บของเพราะว่านานๆทีเขาจะมีมาเหมา
จ้ะ
อย่างเงี้ย
ได้ ๆงั้น
เครื่องเสียงฟรีสองคูณสองอ่ะเสียงดัง
จ้ะ
แต่เราก็มี limit มีระเบียบของเรานะสามสี่ทุ่มเราก็ต้องเลิกอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ได้ ๆ เดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศดูกันดีกว่านะคะว่า มีอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะจบคลิปเลยใช่ไหม?
อาจจะไปเที่ยว
อาจจะไปที่อื่นต่อนะคะแล้วก็เออค่ะ
ต่อ ภาพรวมไป
โอเค เดี๋ยวขอเก็บภาพตัวนี้นิดนึงนะคะ โอ้โห ได้กิน ได้กินฟรีนะ เดี๋ยวเรามา
เนี่ยเป็นปีเขามาเขาออกเยอะแล้วเขาก็คนละพวงสองพวง
นี่ไงเดี๋ยวไปถ่าย
ได้
สวนทุเรียนก็คือขยับไปตรงนู้น
ยากยังไม่ได้ตัดไม่มีเวลาตัด
ตรงนู้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเถิบๆไปตรงนู้น
มีทุเรียนหลายต้น
คือผมอะ
ยังไม่ได้เก็บของเลยเก็บเลยตัดแต่งจริงก็
จ้ะ
คือตอนนี้
เดี๋ยวค่ะไปเก็บภาพเธอเคยไปก่อน
ค่ำไหนนอนนั่นเพื่อฝันไว้บ้าง ไม่ต้องห่วงอดีตหรือวันแนวหลัง แค่เสพสุขตอนนี้ ไม่ต้องบ่นว่าอะไร ชีวิตเราง่ายง่ายๆค่ำไหนนอนนั่น
มีสวนทุเรียนด้วยนะคะ
ท้องฟ้ายามค่ำคืนสดใส
เดี๋ยวถ่ายเบอร์ไว้หน่อยนึง จ้า
มาระยองถ้าไม่มา อนุสรณ์สถานเนี่ย น่าจะมาไม่ถึงครับ
คิดถึงใคร
ประวัติ ตอนที่มีในตำราเรียนนะ
คืนที่เงียบสงัดไร้คน
ในเด็กสมัยนี้ แต่ว่าก็ไม่ค่อยแก้ไขแล้วเนี่ย แต่ว่าอยากให้รณรงค์กันให้ ปัจจุบันนะ เน้นสอนเรื่องประวัติศาสตร์ไทยหรือว่า ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยมากขึ้นนะครับ
อืม มีที่ไหว้นะคะ กราบสักการะนะคะตรงนี้
ชีวิตเราง่าย
อ่ะ
ค่ำไหนนอนนั้น
ผมจะแจกขึ้น
<laughs> เด็กๆ อ้าว เอ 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 อ่า เด็กๆ โน่น โน่น ข้างหลังคืออะไรนะ
เดี๋ยวขอถามหน่อยนี่คืออะไร
แม่หนึ่ง
ฮะ
แม่สอง
เนี่ยเนี่ยนี่เขาเรียกอะไรลูก ต้นน้ำ เนี่ยเนี่ยเขาเรียกอะไร
สุนนกู
ฮะ
<laughs>
จับถูกจับถูก
ฮะเขาเรียกอะไรเพิ่งเรียนไปเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ยเหรอ
เก่งแล้วเก่งแล้ว
ไม่ต้องมากมาย
ปูน
แค่ใจสุขเกินพ
ใช่
คำไหนนอนนั้น
ศูนย์ต้น
ไว้บ้าง
คนคิด ไทยเนี่ยเริ่มต้น
หรือวันแนวหลัง
อ่า เดี๋ยวเรา เบื้องหลังเราสวยงามมาก
อ่าเบื้องหลัง
ค่ะ
ไป ไปไปคู่กัน
อะไรล่ะ
แม่ไปยืนเทียบ
ไปยืนเทียบเลย
ทำท่าทำท่าทำท่าด้วย
ท่าด้วยท่าด้วย
ทำท่าด้วย เออให้แม่ให้แม่ไปยืนแล้วก็ให้แม่ทำท่าตามดิเหมือน ทำหน้าโหยหาโหยหา
มาเลยมามา
เว้ย ก็ต่างตรงนึงว่า
มาเลยมามา
เนี่ย
ถ่ายหรือยัง
เขาเขาเป็นคนที่รักใครรักจริง
มาเลยมา
ชีวิตเรา
มาเลยมามามายืนข้างๆฉันเลยมามาเร็วๆมายืนข้างฉันเร็ว อ่าหนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอเค เดี๋ยวเราจะไป หาดแล้วไม่พิมพ์ต่อ
ค่ะด้านหลังก็มีอีกนะมีเอ่ออุ้ยมีรูปปั้นอะไรนะ
โอเคครับ
ม้านิลมังกรเหรอแล้วก็
อ่าสุสาครงา
สุสาคร
ท้องฟ้า
นี่ตัวนี้ก็มีด้วยลูกนี่นี่ยังมีอีกเยอะเลยที่ว่ายัง
นี่พระฤาษี
เรายังไม่เห็นครบเลย
คลุ้มใจ แสงจันทร์อ้อมรอบมันเพื่อน
ชูชกปะเอ้ยไม่ใช่
ค่ำไหนนอน
ที่
ไม่คิดถึงใครเมฆฝนพรำพรำพราย
ที่นั่งริมสุดมีหนวดเขา
คืนที่เงียบสงัดไร้คน ลมพัดเบาๆเหมือนความ
จะมองกล้องไปกันอยู่นี่ละเดี๋ยว
คำนี้นอนนี่อยู่ได้สุขใจ
มาเร็ว
คำไหนนอนนั่นก็ฝันไว้บ้างไม่ต้องห่วงเบียดหรือวัน
อันนี้เราไม่รู้ชื่อจำไม่ได้
แค่
มาน้องมาเร็ว
ตอนนี้
ก็มี
ไม่ต้องบ่นว่าอะไร
อันนี้คือวรรณคดีไทย
สุสาคร
คำไหนนอนนั้น
มาเร็ว เดี๋ยวได้เรียนลูกเดี๋ยวได้เรียน
มองนุ่มนุ่มนุ่มต้นไม้นั่นนะ
โอเค
ในยามเช้า
นะคะแล้วก็มีที่สักการะนะคะก็คือฝั่งนู้นก็จะเป็นศาลาสำหรับสักการะนะคะมาไหว้ท่านได้นะคะ
ข้างในเป็นที่จัดนิทรรศการ
ชีวิตไม่เศร้าแค่มีดาวและดวงจันทร์
จ้ะไปเดินดูไปเดินดูศาลากันรอบๆใช่
ฝันเล็กน้อยใน ค่ำไหนนอนนั้นสุข
เข้าได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูเนี่ยกับผนังกำแพงตรงนี้ก่อน
มากมายแค่ใจสุขเกินพอคำไหนนอนนั้นก็ฝัน
เป็นลานกว้างนะคะให้ทุกคนได้มาเดินดูประวัติศาสตร์เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรวรรณคดีไทย นะคะเป็นเรื่องราววรรณคดีไทยอันนี้กำแพง เป็นเรื่องราวนะคะ เป็นกำแพงเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ นี่อ๋อ มีตัวละคร
คำไหนนอนนั้นเพื่อฝันไว้บ้างไม่ต้อง
ค่ะ โอเค แล้วก็จะมีนางเงือกด้วยนะนางเงือก
แค่เสพสุขตอนนี้ไม่ต้องบ่นว่าอะไรชีวิตเราง่าย
มาไหว้พระหน่อยค่ะเด็กๆเป็นรูปปั้นนะคะ อ่า อ่าเร็ว สวัสดีค่ะ อ่ายก เอาไหว้ท่านด้วยเราจะได้ไปต่อนะคะหนึ่งสองสาม อ่าไปเลยค่ะ โอเคมาข้างหลังก็จะเป็นนางเงือกนะคะนางเงือก ค่ะจากนี้เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะอย่างเร็วเลยนะคะ
ท้องฟ้ายังค่ำคืน
สวยงามค่ะบ่อนี้บ่อน้ำ
ผ้าห่มแสง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อนะคะ เดี๋ยวติดตามกันค่ะ
นี่คือท่าเรือ
มา ข้ามฟาก
เรือข้ามฟาก
ไปเกาะเสม็ดนะ
นั่นนู่นนะเกาะ อะไรมันในเกาะมันกลางเกาะทะลุ
อ่า ไม่ใช่เกาะเสม็ดนะพูดผิดนะคะเมื่อกี้
ไม่ใช่ ชม ชมเต่าทะเล ดำน้ำดูปะการัง
นะฮะ
ดูปลานิโม่
เฮ้ย น่ารัก
ดำน้ำดูปะการังดูปลานิโม่
เออ ลงไปถ่ายรูปกันไหมลูก เนี่ย เรือหาปลาเนี่ย นานๆเราจะได้มาเห็นใกล้ๆ
อ่าไปเลยเลยจะถ่ายกันนะเก็บข้อมูลไปลูกไป
อ่า
ไป
ไป
อ๋อ
เพราะว่าจะซื้อมึกต้องมาตั้งแต่เช้า
เออนี่นะคะ
เพราะว่ามึกอ่ะเขาเขาจะเข้ามาเช้าเช้าเลยเนี่ยประมาณหกโมง
ดูพี่เขาตากปลา
อะไรเงี้ยเขาก็มาแล้วหกโมงครึ่ง
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรจ๊ะ
ลูกปลายละเนี่ยไอ้อวนมือเขาได้มาเขาไม่เอาเขาให้เราแช่น้ำเกลือ
ลูกปลา
เราไปปลาติดเดียวใช่ไหม
ไปทอด
ค่ะ วิธีการที่พี่เขาทำปลานะคะ ทำปลาตากนะคะ
เดียว ปลาแค่เดียวนะ
นะฮะ เออบรรยากาศสวย
นี่เรามาถึงแล้วครับหาดแหลมแม่พิมพ์ สถานที่นี้ครับมีเกาะสวยผมแพนเลยครับ
ๆนู่น เกาะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อยู่ตรงมองเห็นไม่ค่อยชัด
ยอดเลย
อ่า เมื่อกี้เด็กๆก็ได้เดินเล่นไปแล้วนะคะให้ทุกคนมาเดินเล่นที่นี่ได้เลยนะคะ
ครับ
สวยนะคะ อยู่ใกล้ชิดกับชายหาดเลยนะคะ ชายหาดก็สามารถเดินลงไปได้นะคะ
โอเค
ไม่ลึกนะคะ
หลังจากนี้ไปเดี๋ยวจะแวะทานข้าวนะครับมื้อเที่ยงเสร็จแล้วเราก็เลาะ
อ่าฮะ
ริมชายหาดไปเรื่อย
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชายหาดกันนิดหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้เราเก็บภาพกันไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็นี่จะพามาดูฝั่งตรงนู้นนะคะ จะเป็นเกาะน้อยๆนะเกาะเหมือนเป็ดเลยนะคะ ทรงเขาจะเหมือน อ่า ตัวเป็ด
ที่สำคัญนะครับ เห็นเส้นโค้งเลยครับ เห็นนู่นเลย กระแสลม
กระแสน้ำนะ
เห็นน้ำลมพัดน้ำมามาปะทะกันนะครับ
เห็นเป็น ริ้วกระแสน้ำ
ลอยไกลเป็นเรือประมง ครับ จากเครียดการงานครับมาแวะพักสมอง สักหน่อย
ชายหาดก็เดินลงเดินเล่นได้นะคะ เนี่ยเดินลงไปได้ค่ะ เอาละโอเค เดี๋ยวเราไปหาข้าวทานกันนะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ โอเค
ครับ ตอนนี้เราแวะทานข้าว ที่ร้านครัวทะเลซีฟู้ด หาดแม่พิมพ์ระยองครับ นี่ครับมาดูครับเมนูเราวันนี้อะไรบ้าง กันเชียงปูนึ่ง ผัดปลาหมึก ใส่ผงกะหรี่ อ่า
อืม
อันนี้กุ้งราดซอสปลา
อือหือ
อืม
อันนี้
อันนี้ต้มต้มยำ
ต้มไอ้ส้มแกงส้ม
ทะเลรวมมั้ง อ่าใช่พูดผิด
แกงส้ม
แกงส้ม
ไข่ปลา ไข่ปลาริวกิวใช่ไหมคะแกงส้มกุ้งนะ
แกงส้ม แกงส้มทะเลทะเลรวมครับ
อืม
แกงส้มทะเลรวม
น่ากินมากเลยนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวผมลอง
ปลาลองก่อน อันไหนก่อนดี
เริ่มจาก ปูกันดีกว่า
อ่าฮะ
อืมปูหวานน่าสดมากครับ อืมเด็กๆรอคอยอยู่ชอบ
ป้าลองป้าลองเด็กหิวแล้ว
อืม
อ่าเดี๋ยวต่อไปป้าลองนี่
ปลาหมึกน้อยแต่ว่าก็ดี
กินได้หมดเลยนะคะอันนี้คือไม่เผ็ดนะเด็กๆกินได้ อืม
เผ็ดอย่างเดียวคนนี้เผ็ดอย่างนี้
อ่า
อืมนี่ก็โอเครสชาติได้เลย
ไม่ได้นะคะ
กลมกล่อมครับ
ต่อไปตัวนี้
อืมตอนนี้
อืม
อื ม
อันนี้กินกับน้ำมะขามนะคะพี่เนย
ซอสมะขาม
ซอสมะขามซอสมะขามใช่ ไม่เผ็ดนะคะซอสออกเปรี้ยวๆหวานๆอร่อย
โอ้ โอ้ยเนี่ยมีไข่ด้วย แอบแอบมีไข่นิดนึง อืม อืมเนื้อกุ้งหวานมากครับ แต่ต้องต้องแอบ
สักตัวหนึ่งเหรอ
ไม่ไม่
ไม่ใช่กระเทียม กระเทียมเหมือนจะกรอบมากเลยนะคะ
อืม กรอบมากครับ มาที่
อ่ามาที่อันนี้
เราไปลอง แกงส้มกัน
นี่เรานั่งใกล้กับ ชายหาดเลยนะคะเออใกล้ๆกับน้ำเลยนะได้ยินเสียงคลื่น
ชิมน้ำ ลองชิมน้ำก่อนนะครับ ร้อนๆเนี่ยควัน ขึ้นเลยครับ ควันขึ้นเลยครับ อืม รสชาติกลมกล่อมครับ เปรี้ยวอมหวาน
โอเคค่ะ
โอเคนะครับใครมาลอง
อ่า
ลองแวะลองชิมกันนะครับครัวทะเลซีฟู้ดหาดแม่ลำ หาดแม่พิมพ์
อืม
นี่ครับ
อ่าต่อไปค่ะเด็กๆเด็กๆอดใจไม่ไหวแล้ว
นี่ครับ จัดแล้วครับ ภาษาไม่ไหวครับ เนี่ยมันดูบรรยากาศครับข้างทะเลติดทะเล
<chuckles> อ่านี่เรานั่งโต๊ะใกล้กับ น้ำเลยนะคะ
โอเค
เห็นเกาะที่เราถ่ายรูปกันเมื่อสักครู่ด้วย
โอเคเอาลุยกันเลยครับ
โอเค
ขอตัวกินนะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะจบคลิป ที่ระยอง หาดแม่พิมพ์ อิ่มแล้วครับ
<laughs> เกลี้ยง
เที่ยงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง Khanittha and Family ครับ
ช่องใหม่นะคะ
ช่องใหม่ครับ เป็นช่องเก่าแต่เป็นชื่อใหม่
เออช่องเก่าเปลี่ยนชื่อใหม่ ใช่ใช่
แล้วก็
ใครสนใจก็มากินได้นะที่นี่
เอ่อ อันนี้คือ รายการ
ค่ำไหนนอนนั่น
อ่าย้ายมาจากห้องจากช่องพี่น้องตัวนอนแล้วครับชั่วคราวก่อน
อืม อ่ะฮะ
เพราะว่าอ่าช่องน้องยังยังอัพกลับคืนไม่ได้ ก็ลงช่องนี้กลางๆก่อน
อ่ะฮะ โอเคค่ะ
ครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะครับ
กลับมาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
อ่า
เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ
บาย